ท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันวิลาสิณี พิพิธกุล ผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า thaipbs ขอนำเสนอรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยขอมีวิดีโอภาพประกอบด้วยค่ะ ท่านประธานที่เคารพ thaipbs ได้ประกาศเป้าหมายด้านภาพลักษณ์เอาไว้ว่าคุณค่าที่ยึดโยงกับประชาชนซึ่งได้ดำเนินการที่สะท้อนการยึดโยงไว้ในทุกพันธกิจของสื่อสาธารณะ ในครั้งนี้ดิฉันจะขอนำเสนอ หก เรื่องด้วยกันนะคะ ได้แก่ เรื่องแรก การยึดโยงผ่านการพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ ที่สามารถตอบสนองประชาชนได้หลากหลายกลุ่มมากขึ้น ตามพฤติกรรมและความสนใจ ตามภูมิทัศน์สื่อใหม่ และที่สำคัญคือตามพันธกิจที่ไม่ทอดทิ้งกลุ่มที่ตกหล่นจากระบบตลาดโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการ กลุ่มเด็กและกลุ่มคนยากจนเป็นต้น ทั้งนี้นอกจากบริการโทรทัศน์ช่องหมายเลขสามแล้ว มีช่อง เอ แอล ที วี หมายเลขสี่ ซึ่งเป็นบริการเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก และมีบริการออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์ วิดีโอออนดีมานด์ แอปพลิเคชัน และโซเชียลมีเดีย บริการในรูปแบบวิดีโอคอนเทนต์บน thaipbs Digital Platform ทุกช่องทาง มีผู้เข้าชมกว่า สองจุดหนึ่ง พันล้านตลอดทั้งปี เรื่องที่สองคือการยึดโยงกับประชาชนผ่านการสร้างสรรค์เนื้อหาที่มุ่งให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างยั่งยืน เช่น การจัดทำวาระลดความเหลื่อมล้ำ สร้างสังคมเป็นธรรม โดยมีทั้งการนำเสนอข่าวสารและสารคดี ที่ชี้ให้เห็นประเด็นปัญหาเชิงโครงสร้าง และจัดระดมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อหาทางลดความรุนแรงของผลกระทบ ดังตัวอย่างที่ถูกอ้างอิงถึงอย่างมากนะคะ ก็คือประเด็นคนจนเมือง และประเด็นเด็กหลุดจากระบบการศึกษา ซึ่งมีการขยายผลจากสารคดีไปสู่โมเดลการแก้ปัญหาเชิงนโยบายที่เป็นรูปธรรมหลายด้านด้วยกัน ในด้านความคุ้มค่าของการทำวาระลดความเหลื่อมล้ำนี้ มีผลประเมินโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬา เลือกศึกษาเฉพาะหนึ่งกรณีจากหกกรณีในสารคดีชุดคนจนเมือง พบว่าก่อให้เกิดมูลค่าตอบแทนเท่ากับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสอง เท่าของต้นทุนผลิต เรื่องที่สามคือเหตุการณ์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่ง thaipbs ได้แสดงบทบาทที่แตกต่างไปจากเพียงแค่การสื่อข่าว แต่ได้จัดทำวาระปลุกกรุงเทพเปลี่ยนเมืองใหญ่ ชวนภาคีกว่า แปดสิบ องค์กรมารวบรวมข้อเสนอนโยบายจากประชาชน ก่อให้เกิดกระแสความตื่นตัว มีจำนวนผู้เข้าชมหรือ engagement ในทุกช่องทางเผยแพร่ของ thaipbs เพิ่มขึ้นอย่างยิ่ง เช่น มียอดผู้ชมแบบ Real Time ทางเว็บไซต์ ถึง สองจุดเจ็ด ล้าน เพจวิว ในวันเลือกตั้ง ทั้งนี้การทำวาระพิเศษทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำและเรื่องปลุกกรุงเทพ ได้มีผลสำรวจการยอมรับจากประชาชน ให้ thaipbs เป็นสื่อที่มีบทบาทและคุณค่าในการจัดวาระสำคัญทางสังคม เรื่องที่สี่ค่ะในด้านการนำเสนอข่าวสารที่ซื่อตรงต่อจรรยาบรรณโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตที่เป็นความเดือดร้อนและเป็นความสูญเสียของพี่น้องประชาชนนั้น thaipbs ได้รับการจัดลำดับเป็นแบรนด์ข่าวที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่งจากสถาบันรอยเตอร์สองปีซ้อนซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีคนจำนวนมากใช้บริการข่าวสารของ thaipbs อย่างสม่ำเสมอ และมีผลประเมินความนิยมของประชาชนให้เป็นลำดับที่หนึ่งของทีวีดิจิทัลในมิติของการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นข้อเท็จจริงเชื่อถือได้มุ่งลดความขัดแย้งและสร้างความเป็นธรรม เรื่องที่ห้าค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเป็นปีที่ thaipbs สร้างความโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารมิติวัฒนธรรมและการเรียนรู้ผ่านรายการสาระประโยชน์และสาระบันเทิงซึ่งมีผลสำรวจความพึงพอใจจากประชาชนว่าเป็นการแสดงบทบาทในฐานะโรงเรียนของสังคมที่สร้างการเรียนรู้แบบหยั่งรากวัฒนธรรม เพื่อเข้าใจตัวตนและพร้อมขับเคลื่อนสู่การเป็นพลเมืองโลกโดยเฉพาะละครจากเจ้าพระยาสู่อิราวดีที่ได้รับการยกย่องว่าช่วยพาสังคมก้าวข้ามอคติระหว่างเชื้อชาติและยังทำให้เกิดกระแสความตื่นตัวในการสืบค้นเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างมาก อีกตัวอย่างคือสารคดีชุดโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินซึ่งทำหน้าที่สืบสานภูมิปัญญาไปพร้อมกับการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในระดับท้องถิ่น เรื่องที่หก พันธกิจที่ถือว่า thaipbs แตกต่างจากสื่อทั่วไปก็คือการสร้างความเข้มแข็งและการมีส่วนร่วมของภาคพลเมืองผ่านการใช้เครื่องมือสื่อดิจิทัลซึ่งได้มีการปรับปรุงให้สามารถรองรับภาคพลเมืองได้มากขึ้นนะคะผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้ตัดสินใจบนฐานข้อมูลวิชาการเช่นการนำภาพอนาคต เรื่องวิกฤตภัยแล้งของพื้นที่มาระดมความเห็นผ่านแอปพลิเคชันและถ่ายทอดผ่านรายการฟังเสียงประเทศไทยเป็นต้น ท่านประธานที่เคารพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีเริ่มต้นของการใช้แผนยกระดับทั้งองค์กรสู่ Digital Transformation เพื่อให้ thaipbs มีบริการที่สนองตอบประชาชนได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นและเพื่อหนุนเสริมการต่อยอดบทบาทการเป็นพื้นที่สาธารณะของประชาชนในการติดตามตรวจสอบนโยบายและแสวงหาทางออกร่วมกันด้วยปัญญาให้สมกับที่เราตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นคุณค่าที่ยึดโยงกับประชาชนค่ะขอบพระคุณค่ะ